ยินดีต้อนรับกลับมาสู่MotorMindที่ซึ่งความหลงใหลในรถยนต์มาพบกับการวิเคราะห์เชิงลึก และการเล่าเรื่องที่มากกว่าผิวเผินวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปกับหนึ่งในรถกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุดของปีหน้า Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่เพียงการอัปเดตรุ่นธรรมดาแต่มันคือก้าวสำคัญในวิสัยทัศน์ของ Toyota ที่ต้องการยกระดับตระกูล Hilux ให้ทรงพลังขึ้นหลากหลายมากขึ้นและชาญฉลาดกว่าที่เคยเป็นมา ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมเราจะพาคุณไปค้นหาทุกมุมของรถรุ่นนี้ว่าทำไมมันถึงโดดเด่นและอาจเปลี่ยนภาพจำของคำว่า Hilux ไปตลอดกาล ละ หลายสิบปีที่ผ่านมา Hilux ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะแต่มันคือสัญลักษณ์ระดับโลกของความแข็งแกร่ง ความทนทานและความน่าเชื่อถือเกษตรกรนักผจญภัยนักสำรวจ และผู้ขับขี่ทั่วไปต่างก็ไว้วางใจ Hilux ให้บรรทุกของหนักฝ่าฟันเส้นทางทุรกันดารและไม่มีวันยอมแพ้ต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายไม่ว่าจะเป็นเนินทรายทะเลทรายถนนภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะจากชนบทในออสเตรเลียไปจนถึงถนนเมืองที่คึกคักในกรุงเทพ Hilux ได้ทิ้งรอยยางไว้เกือบทุกหนแห่งและกับรุ่น Travo สองพันยี่สิบหก Toyota ก็ดูเหมือนจะมุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดความแกร่งพร้อมใหม่ สความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่ในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ชื่อ Travo เองก็สะท้อนถึงการเดินทางการผจญภัยและการสำรวจและนี่คือสิ่งที่รถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อมันไม่ใช่แค่การเป็นม้าทำงานแต่คือการเป็นเพื่อนร่วมทางของคนที่กล้าไปไกลขึ้นสูงขึ้นและลึกขึ้นโตโยต้ามุ่งมั่นที่จะสร้างกระบะที่ไม่เพียงแค่แกร่งแต่ยังมีความหรูหราประหยัดพลังงานและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ผู้ขับในยุคนี้ต้องการ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาถึงในช่วงเวลาที่เหมาะสมเมื่อโลกของรถกระบะกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วคู่แข่งต่างก็ก้าวขึ้นมาและ Hilux ใหม่นี้ก็ต้องทำสิ่งพิเศษเพื่อไม่ใช่แค่ตามทันแต่เพื่อขึ้นมอ หาเป็นผู้นำ สิ่งแรกที่ผู้คนจะสังเกตเกี่ยวกับ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ก็คือดีไซน์ โตโยต้าเลือกที่จะทำให้มันดูดุดันตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ส่งสัญญาณพลังตั้งแต่ยังไม่ติดเครื่องไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมให้ภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและดุดันฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันชัดเจนบ่งบอกความบึกบึนมันคือรถที่เกิดมาเพื่อเป็นกระบะของจริงไม่ใช่ครอสโอเวอร์ในคราบรถมีท่าทางที่กว้างและมั่นคงแสดงออกถึงความมั่นใจทั้งเวลาจอดอยู่เฉยๆหรือกำลังพุ่งทะยานไปบนเส้นทางโคลนโตโยต้าได้แรงบันดาลใจจากทั้งสายพันธุ์แลนด์ครูเซอร์ อันทรงพลังและแนวทางการออกแบบอนาคตจากรุ่นใหม่ๆ อย่างทันเดอร์จนกลายเป็น Hilux ที่แข็งแกร่งและหรูหรากว่าทุกรุ่นก่อนหน้า เมื่อมองด้านข้าง Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมซุ้มล้อที่บวมใหญ่แสดงถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทางรุ่นย่อยบางแบบใส่ยางออลเทอเรนขนาดใหญ่บนล้ออัลลอยที่ทั้งแข็งแรงและดูดีระยะความสูงจากพื้นก็โดดเด่น พร้อมจะลุยก้อนหินร่องลึกหรือแม้แต่ลำธารโดยไม่ลังเลโตโยต้ายังเพิ่มรายละเอียดด้านอากาศพลศาสตร์เข้าไปแม้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเห็นในรถกระบะขนาดนี้แต่มันสะท้อนว่าความประหยัดเชื้อเพลิงสำคัญเพียงใดส่วนท้ายกระบะก็มีการปั๊มชื่อ Hilux อย่างเด่นชัดพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ ให้ความล้ำสมัยทุกมุมภายนอกสะท้อนความสมดุล ระหว่างประโยชน์ใช้สอยกับสไตล์ ด้านสมรรถนะ Hilux ไม่เคยทำให้ผิดหวัง และในปี สองพันยี่สิบหก Toyota ก็ยกระดับอีกครั้งใต้ฝากระโปรงมีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบเพื่อตอบโจทย์ตลาดและความต้องการของผู้ขับในตลาดที่ยังนิยมดีเซลอยู่รุ่นเครื่อง สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบดีเซล ก็ได้รับการพัฒนาใหม่ ให้แรงบิดมากขึ้น และประหยัดน้ำมันกว่าเด ยินดีต้อนรับกลับมาสู่MotorMindที่ซึ่งความหลงใหลในรถยนต์มาพบกับการวิเคราะห์เชิงลึก และการเล่าเรื่องที่มากกว่าผิวเผินวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปกับหนึ่งในรถกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุดของปีหน้า Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่เพียงการอัปเดตรุ่นธรรมดาแต่มันคือก้าวสำคัญในวิสัยทัศน์ของ Toyota ที่ต้องการยกระดับตระกูล Hilux ให้ทรงพลังขึ้นหลากหลายมากขึ้นและชาญฉลาดกว่าที่เคยเป็นมา ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมเราจะพาคุณไปค้นหาทุกมุมของรถรุ่นนี้ว่าทำไมมันถึงโดดเด่น และอาจเปลี่ยนภาพจำของคำว่า Hilux ไปตลอดกาล ละ หลายสิบปีที่ผ่านมา Hilux ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะแต่มันคือสัญลักษณ์ระดับโลกของความแข็งแกร่ง ความทนทานและความน่าเชื่อถือเกษตรกรนักผจญภัยนักสำรวจ และผู้ขับขี่ทั่วไปต่างก็ไว้วางใจ Hilux ให้บรรทุกของหนักฝ่าฟันเส้นทางทุรกันดารและไม่มีวันยอมแพ้ต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายไม่ว่าจะเป็นเนินทรายทะเลทรายถนนภูเขาที่ปกคลุม ด้วยหิมะจากชนบทในออสเตรเลียไปจนถึงถนนเมืองที่คึกคักในกรุงเทพ Hilux ได้ทิ้งรอยยางไว้เกือบทุกหนแห่ง และกับรุ่น Travo สองพันยี่สิบหก Toyota ก็ดูเหมือนจะมุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดความแกร่งพร้อมใหม่ สความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่ในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ชื่อ Travo เองก็สะท้อนถึงการเดินทางการผจญภัย และการสำรวจ และนี่คือสิ่งที่รถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อมันไม่ใช่แค่การเป็นม้าทำงานแต่คือการเป็นเพื่อนร่วมทางของคนที่กล้าไปไกลขึ้นสูงขึ้น และลึกขึ้น โตโยต้ามุ่งมั่นที่จะสร้างกระบะที่ไม่เพียงแค่แกร่งแต่ยังมีความหรูหราประหยัดพลังงาน และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ผู้ขับในยุคนี้ต้องการ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาถึงในช่วงเวลาที่เหมาะสมเมื่อโลกของรถกระบะกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วคู่แข่งต่างก็ก้าวขึ้นมาและ Hilux ใหม่นี้ก็ต้องทำสิ่งพิเศษ เพื่อไม่ใช่แค่ตามทันแต่เพื่อขึ้นมอ หาเป็นผู้นำ สิ่งแรกที่ผู้คนจะสังเกตเกี่ยวกับ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ก็คือดีไซน์ โตโยต้าเลือกที่จะทำให้มันดูดุดันตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ส่งสัญญาณพลังตั้งแต่ยังไม่ติดเครื่องไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมให้ภาพลักษณ์ที่ทันสมัย และดุดันฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันชัดเจนบ่งบอกความบึกบึนมันคือรถที่เกิดมาเพื่อเป็นกระบะของจริง ไม่ใช่ครอสโอเวอร์ในคราบรถมีท่าทางที่กว้างและมั่นคงแสดงออกถึงความมั่นใจ ทั้งเวลาจอดอยู่เฉยๆ หรือกำลังพุ่งทะยานไปบนเส้นทางโคลนโตโยต้าได้แรงบันดาลใจจากทั้งสายพันธุ์แลนด์ครูเซอร์ อันทรงพลังและแนวทางการออกแบบอนาคตจากรุ่นใหม่ๆ อย่างทันเดอร์จนกลายเป็น Hilux ที่แข็งแกร่ง และหรูหรากว่าทุกรุ่นก่อนหน้า เมื่อมองด้านข้าง Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมซุ้มล้อที่บวมใหญ่ แสดงถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทางรุ่นย่อยบางแบบใส่ยางออลเทอเรนขนาดใหญ่บนล้ออัลลอยที่ทั้งแข็งแรงและดูดีระยะความสูงจากพื้นก็โดดเด่น พร้อมจะลุยก้อนหินร่องลึกหรือแม้แต่ลำธารโดยไม่ลังเลโตโยต้ายังเพิ่มรายละเอียด ด้านอากาศพลศาสตร์เข้าไปแม้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเห็นในรถกระบะขนาดนี้แต่มันสะท้อนว่าความประหยัดเชื้อเพลิงสำคัญเพียงใดส่วนท้ายกระบะก็มีการปั๊มชื่อ Hilux อย่างเด่นชัด พร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ ให้ความล้ำสมัยทุกมุมภายนอกสะท้อนความสมดุล ระหว่างประโยชน์ใช้สอยกับสไตล์ ด้านสมรรถนะ Hilux ไม่เคยทำให้ผิดหวัง และในปี สองพันยี่สิบหก โตโยต้าก็ยกระดับอีกครั้งใต้ ฝากระโปรงมีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบเพื่อตอบโจทย์ตลาดและความต้องการของผู้ขับในตลาดที่ยังนิยมดีเซลอยู่รุ่นเครื่อง สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบดีเซล ก็ได้รับการพัฒนาใหม่ ให้แรงบิดมากขึ้น และประหยัดน้ำมันกว่าเด